คำถามคือว่า จะยังไงนะ
ในสภาวะการเมือง
ครับ
ขณะนี้เนี่ยนะคะมันทำให้เกิดการชะงักงันของการพูดคุยสันติภาพหรือเปล่า
ครับ
มีผลไหม และทิศทางในอนาคตของการพูดคุยสันติภาพจะเป็นยังไง กระบวนการสันติภาพจะเดินต่อไปยังไง
ครับ ผมพยายามเชื่อมจาก ทั้งสองท่านนะครับเด้งต่อมา ผมเกริ่นไปแล้วคือท่าทีของของ บี อาร์ เอ็น ล่าสุดอย่างที่แบร์อุสตาอัซุล่าได้เล่าให้ฟังก่อนหน้านี้นะครับ ผมอ่านสถานการณ์อีกแบบหนึ่งถ้าเรามองความเคลื่อนไหวความขัดแย้งในกรุงเทพนะครับ ผมมีอยู่ สองสาม ประเด็นนะครับ อันอันแรกเนี่ยถ้าเราอ่านท่าทีของอุสตาฮัสซันตอยิบผ่าน คลิป YouTube ครั้งล่าสุดเมื่อตอนต้นเดือนนะครับ มีน้ำเสียงที่แข็งกร้าวมีข้อเรียกร้องที่ มีเพดานของข้อเรียกร้องสูงมากกว่าข้อเรียกร้องในเอกสารห้าข้อของ บี อาร์ เอ็น นะครับข้อเรียกร้องคือมีสองประการนะครับข้อเรียกร้องของอุสตาฮัสซันเนี่ย คือ เรียกร้องให้ทางรัฐสภาเนี่ยหยิบยก เอาเรื่องราวการพูดคุยสันติภาพเนี่ยไปอภิปรายในรัฐสภาและก็ให้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ประกาศเป็นวาระแห่งชาติ เพื่อที่จะมองอย่างเข้าใจแล้วก็ เชื่อมโยงกับภาคใต้เนี่ยผมคิดว่าจังหวะเวลาที่อุสตาฮัสซันเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยเป็นจังหวะเวลาที่ความขัดแย้งในกรุงเทพเนี่ยเขมรเกลียวมากนะครับผมคิดว่า บี เอ็น ต้องการที่จะสื่อสาร บี เอ็น อาจจะเรียกว่าเป็น บี เอ็น ได้หรืออย่างน้อยที่สุดคืออุสตาฮัสซันพยายามที่สื่อสารว่า คู่สนทนาที่เขาจะต่อรองจะเจรจาในอนาคตด้วยเนี่ย ควรจะต้องวางอยู่บนหลักการของ ของประชาธิปไตย ก็คือมีรัฐสภาเป็นคนที่ตัดสินพูดง่ายๆคือรัฐไทยที่พวกเขาต้องการจะคุยด้วยท้ายสุดแล้วต้องผ่านความเห็นชอบ ผ่านรัฐสภาในฐานะที่เป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทยด้วยผมว่าจังหวะเวลามันมาถึงจุดที่ว่า เราสามารถที่จะหยิบยกประเด็นเรื่องการพูดคุยสันติภาพและความจำเป็นของการพูดคุยสันติภาพและการเจรจาสันติภาพขึ้นมาอภิปรายในฐานะที่เป็นอเจนดาหรือว่าวาระในการปฏิรูปการเมืองของฝ่ายไทยได้ด้วยเหมือนกัน อาจจะเป็นข้อเสนอแรงๆของของพรรคการเมืองที่เสนอตัวว่าจะมา เป็นรัฐบาลในอนาคตนะครับอันนี้เราไม่ได้พูดเฉพาะแค่พรรคเพื่อไทยนะครับท้าทายให้กับพรรคประชาธิปัตย์ท้าทายให้กับพรรคที่สามพรรคที่สี่ด้วยนะครับประเด็นเหล่านี้เนี่ยจะเป็นหลักประกันให้กับฝ่าย บี เอ็น ได้เห็นว่าสังคมไทยพร้อมที่จะพูดคุยหรือว่าใช้วิธีการทางการเมืองต่อรองกับพวกเขานะครับผมว่าจังหวะเราจังหวะเวลาแบบนี้คือแน่นอนการพูดคุยที่ เค แอล อาจจะมีหรือไม่มีในจังหวะแบบนี้เนี่ยอาจจะสำคัญก็จริงแต่สำคัญน้อยกว่าในจังหวะที่ว่าเราจะใช้โอกาสเหล่านี้เนี่ยดึงประเด็น ทางสังคมประเด็นทางการเมืองเหล่านี้ขึ้นมาได้ยังไงนะครับในขณะเดียวกันเนี่ย ผมคิดว่าจังหวะก้าวในแทร็กสอง สามและแม้กระทั่งในภายใน บี อาร์ เอ็น เองก็มีคำถามและก็มีโจทย์เยอะนะครับว่าเหมือนกับเราถามกับกำนันสุเทพนะครับว่ากำนันสุเทพอ้างถึงประชาชนนะครับอำนาจธิปไตยเป็นของประชาชนก็ไม่ต่างกันเวลาเวลาความขัดแย้ง ที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการเมืองที่อิงกับศาสนาชาติพันธุ์เนี่ยก็มักจะอ้างประชาชนด้วยเหมือนกันอันนี้เป็นเป็นเรื่องปกตินะครับที่ที่ฝ่ายเคลื่อนไหวจำเป็นต้องอ้าง ผมคิดว่าสิ่งที่แบร์อับโซล่าเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยมันมันสำคัญมันโยงเลยที่ว่าถ้าเราจะเดินไปข้างหน้าถ้า บี เอ็น จะเดินไปข้างหน้าหรือว่าถ้ากระบวนการหรือว่ากลุ่มคนที่เคลื่อนไหวเพื่อต้องการปลดปล่อยหรือว่าให้อิสรภาพกับคนปาตานีเนี่ยเราอาจจะต้องมา redefine หรือว่านิยามใหม่เกี่ยวกับประชาชนปาตานีให้ชัดนะครับประชาชนปาตานีคือใครคืออะไรเป็นใครบ้างนะครับจะเป็น อะไรอ่ะ จะเป็นประเด็นที่สำคัญมากในการที่จะ ออกแบบการอยู่ร่วมกันในอนาคตผมว่าอันนี้มันไม่ใช่แค่ถามมันไม่ใช่เป็นภารกิจ ของผู้คนในในพื้นที่หรือว่าในแทร็กสามหรือว่าผู้คนส่วนใหญ่ในพื้นที่ที่เกี่ยวโยงกับความขัดแย้งเท่านั้นแต่มันเกี่ยวข้องกับผู้นำทางความคิดนักวิชาการนักมนุษยวิทยานักประวัติศาสตร์นักนักรัฐศาสตร์นักนิติศาสตร์นักโน่นนักนี่และนักปฏิบัติการทางสังคมต่างๆที่จะต้องหาจุดลงตัวหรือว่าหาหาข้อสรุปในทางในเพื่อให้เกิดการสนทนากันในหลายระดับนะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าจังหวะก้าวต่อไปที่ บี เอ็น อาจจะต้องตระหนักอย่างยิ่งนะครับเพื่อที่จะรับมือกับสนามการต่อสู้ในแบบใหม่ที่พวกเขาไม่คุ้นเคยคือการพยายามปฏิรูปการเมืองภายในของขบวนการต่อสู้เอง คุณจะเผชิญหน้ากับรัฐไทยที่เป็นรัฐที่มีแรงหนุนสนับสนุนจากต่างชาติหนุนหลังมีมวลชนมีประชาชนสนับสนุนอีกเยอะแยะมากมาย อย่างไรที่จะ โน้มน้าวใจให้คนไทยทั้งประเทศประชาคมนานาชาติ
แล้วก็ค้นคว้าเกี่ยว
ยินยอมพร้อมใจแล้วก็ให้หลักประกันหรือว่าให้ความชอบธรรมกับการเคลื่อนไหวและข้อเรียกร้องของพวกเขา
แต่มันความเป็นอดีต แล้วก็ไปไปไปศึกษาดู
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ บี อาร์ เอ็น อาจจะต้องรับมือแล้วก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองที่จะรับมือเหล่านี้อย่างที่อาจารย์ชินโรจน์ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนหน้านี้ประเด็นสุดท้ายผมคิดว่า
ใน ใน
คนปัตตานีเองและทางสังคมไทยอาจจะต้องคิดช่วยกันคิดและก็นิยามหรือว่า redefine ใหม่เกี่ยวกับคำว่าอิสรภาพของคนปัตตานี อาจจะไม่ได้แข็งตัวเมอร์เดกอหรือว่าเอกราชในเหมือนเดิมก็ได้แต่มันต้องผ่านการถกเถียงอภิปรายไม่ใช่ผ่านการตั้ง คำนิยามจากข้างบนจากแทร็กหนึ่งนะอย่างเดียวเท่านั้นแต่การอภิปรายเหล่านี้เนี่ยจะต้องเปิดกว้างนะครับแล้วก็ช่วยๆกัน สร้างมันขึ้นมาใหม่ผมว่าเรากำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนที่สำคัญของของการเมืองไทยด้วยของการเมืองปัตตานีด้วยนะครับเรายังอยู่ในช่วงที่ทุกอย่างมันอาจจะกำลังเป็นดินน้ำมันให้เกิดการปั้นขึ้นนะครับและจังหวะแบบนี้นะครับที่ ต้องอาศัยความอดทนของทุกฝ่ายในการที่จะถกเถียงกันซึ่งซึ่งหน้าในประเด็นที่สำคัญนะครับ กรณีปัญหาปาตานีขยับก้าวหน้าความขัดแย้งที่กรุงเทพไปพอสมควรแล้วในแง่ที่ว่ามันเผยให้เห็นว่าความขัดแย้งหลักคืออะไรนะครับ แล้วก็พยายามที่จะเผชิญหน้ากับความขัดแย้งเหล่านั้นให้ได้นะครับ ในขณะที่การเมืองไทยเองพยายามผมคิดว่ามีบทเรียนหลายอย่างที่พอจะเรียนรู้ได้นะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือการพยายามนิยามปัญหาให้ชัดว่าเรากำลังเผชิญหน้ากับอะไร เราขัดแย้งกันเรื่องอะไร และเราจะหาจุดลงตัวให้กับมันได้อย่างไรนะครับ เพียงแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่สามารถสำเร็จลุล่วงได้กับชนชั้นนำหรือว่าแกนนำของทั้งสองฝ่ายสามฝ่ายนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องอาศัยพลังทางสังคม แน่นอนว่าชาวบ้านอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยในการติดตามสถานการณ์รายวัน อาจารย์อนุสรณ์อาจจะต้องรับโทรศัพท์อีกหลายร้อยครั้งนะครับในระหว่างทางที่จะต้องเดินไปนะครับ แล้วก็ทุกท่านอาจจะต้องช่วยพยายามสร้างบรรยากาศของสันติภาพให้เกิดขึ้น เพราะไม่งั้นเนี่ยความสูญเสียที่เกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์แล้วว่ามันไม่ใช่ทางออกของทุกฝ่าย คือทุกฝ่ายไม่สามารถได้ชัยชนะผ่านวิธีการเหล่านั้นได้ครับผม
ดูเหมือนคุณรอมฎอนกำลังเรียกร้องให้มีการปฏิรูป ทุกคนอยากให้มีการปฏิรูปหลายอย่าง รวมถึงปฏิรูปตัวท่านเองด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ โอเคค่ะ